ผมจะช่วยอะไรลุงได้อ่ะ
ไปแล้ว กูจะคุยกับมึงต่อไม่ได้แล้วไอ้หนู
โอ้ย โอ้ยลุงเดี๋ยวผมรีบหาวิธีช่วยลุงนะ ลุงอดทนไว้ก่อนนะ เดี๋ยว สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผม Red เดินเข้าป่านะ ในวันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะครับ มาหาลูกชายของลุงพงนะครับนะ เนื่องจากว่าลูกของแกผมก็ไม่เจอนะ ตั้งแต่ที่ว่าลุงพงอ่ะเขาโดนหมอผีที่ผมกับลุงชัยไปปราบอ่ะ แต่ปราบไม่ได้นะทุกคนนะ ตั้งแต่โดนจับไปลูกของแกก็หายไปด้วยเลย ผมมาหาที่กระต๊อบก็ไม่เจอใครเลยนะครับนะ แล้วในวันนี้ผมมาคนเดียวนะครับ ผมจะมาเฝ้ารอดูสักหน่อยนะครับ อยากจะรู้ว่าน้องยังผ่านไปผ่านมาหรือว่าสัญจรอยู่บริเวณนี้อยู่หรือเปล่านะครับ นะบรรยากาศที่นี่ ก็ดีมากๆเลยนะครับ นี่เป็นช่วงเย็นนะ ผม แวะเวียนมาดูช่วงเช้าหลายหลายครั้งแล้วแหละนะ ไม่เจอลูกแกจริงๆ ก็ไม่รู้ว่าไปไหนนะครับ ผมหาวิธีช่วยลุงพงอยู่นะครับ ไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวผมคิดว่าผมต้องไปเอาของดีจาก ท่านอาจารย์ของลุงชัยสักครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่ว่าจะไปปราบมันไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ นะมันอาถรรพ์มากอ่ะเดี๋ยว เราจะมาดูวิวบรรยากาศที่นี่กันก่อน ระหว่างรอลูกของลุงพง ถ้าเจอก็โชคดี ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่เจอก็คงจะต้องไปหาในป่ากันแล้วแหละ โอเคนะทุกคน นี่บรรยากาศนะครับ แต่ที่ว่าพ่อ หรือว่าลุงพงษ์อ่ะทุกคนเขาโดนจับไปตรงหุบเขาด้านนู้นนะครับ ที่ผมไปตามมาเห็นไหมทุกคนฝั่งนู้นนู่น นั่นแหละ เขาโดนจับบริเวณนั้นนะครับ แกโดนจับไปเป็นทาสแล้วแหละนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นทาสเขาไปแล้ว นะครับ ยิ่งไอ้หมอผีนั่น บริวารมันเยอะมากเลยนะ เมื่อวานผมกับลุงชัยเนี่ยแทบหนีออกจากป่าไม่รอดกันเลย นะครับ นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็สวยงามนะครับ ช่วงเย็นๆอย่างนี้ด้วย นี่ครับ นี่เป็นบริเวณ ด้านบนนะครับ โอเค ทุกคนเดี๋ยว มาขึ้นไปนั่งรอด้านบนกันดีกว่าทุกคนนั่งดูวิวกันด้วย ไปครับ บรรยากาศ เอ้าหลุดเฉยเลยทุกคน นี่ถือว่าบรรยากาศดีขึ้นมากเลยนะครับตั้งแต่ 4-5 วันมานี้นะครับฝนตกบ่อยเลยนะครับทำให้ป่าบ้านผมนะครับชุ่มชื้นขึ้นเยอะเลยนะครับ หลังจากที่แห้งแล้งไปนานนะครับ เห็นไหมครับทุกคน เริ่มจะสวยงามขึ้นมาแล้วนะครับบ้านผม ถึงแม้ว่าผมจะมาแค่บริเวณนี้ผมก็ต้องเอากระเป๋าคู่ใจผมมาละทุกคน เพื่อที่ว่าจะคุ้มกันอันตรายนะครับไม่รู้ว่าอันตรายอะไรจะมาหาเรานะครับ เราจะต้องพกมาตลอดนะครับเพื่อป้องกันความอันตรายนั่นเอง นะครับ ทุกคน ผมกำลังหลับคล้อยลงไปนะครับ ผมต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะว่าได้ยินเสียงเรียก ไม่รู้เป็นเสียงเรียกของใครนะ เข้ามาดูข้างในก่อน ดูให้ดีก่อน เดี๋ยวลองแอบดูก็ได้นะครับทุกคน มันมีเสียงเรียกจริงๆ ใครอะ ท่านอยู่ไหนโผล่ตัวออกมาให้ผมเห็นได้ไหม อย่าเอาแต่เรียกผม
เอ็งมาที่นี่ทำไม
ใครอะ ผมถามว่าใครเรียกผม
ถามว่าเอ็งมาที่นี่ทำไม
ผมมาทำไมไม่รู้หรอก แต่ใครมาเรียกผมปรากฏตัวออกมาให้ผมเห็นหน่อย
มึงเด็กตัวสุด ไม่รู้เลยเหรอ ที่นี่มันอันตรายอะ
มันอันตรายอะไรกระต๊อบผมมาประจำอยู่แล้ว เอ็งอยู่ไหนเอ็งปรากฏตัวออกมาดิ เฮ้ยเดี๋ยว ผมขาว ใครอะ
ลุงเอง
ผมถามว่าใคร
ลุงเอง
ลุงมาจากไหน
เอ็งจำลุงไม่ได้แล้วเหรอไอ้หนู
เฮ้ย เดี๋ยวนะคุ้นๆเหมือนลุงผีโพงเลย ใช่ไหม
เออนี่สิ กูถามว่ามึงมาที่นี่ทำไมอะ
ผมมาหาลูกของลุงอ่ะเดี๋ยวนะใช่ลุงจริงๆหรือเปล่า
ใช่เลยสิ จำกูไม่ได้แล้วหรือ
อยู่ตรงนั้นแหละ อย่าขยับ ลุงมาจากที่ไหน
มันหลับอยู่กูเลยออกมา มันรู้มันจะมันตื่นเมื่อไหร่อ่ะ มันจะกลับมาเอากู กูเลยกลับมาดูลูกกูอยู่ ว่าลูกกูไปยัง
เดี๋ยวนะลุงมาจากไหนผมถามอะ
มาจากบนเขาโน่นน่ะ
ใครจับลุงไป
ไอ้หมอผีชั่วน่ะ
เฮ้ยรู้เรื่องจริงเลยทุกคน
มันหลับอยู่ไงกูเลยแอบออกมา
ไม่ใช่ ลุงปลอมตัวมาเล่นงานผมไม่เอานะ
กูไม่ได้ปลอมตัว กูมีอะไรจะบอกมึงด้วย ที่เขาเอาก่อนเลยไปทำร้ายมึงอ่ะ กูขอโทษด้วยไอ้หมอผีชั่วนั่น มันสั่งให้กูทำ
เออไม่เป็นไรผมเข้าใจอยู่ลุงโดนบังคับ ผมเข้าใจอยู่แต่ มันใช่ลุงจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
ใช่นะสิ ไม่ใช่กูแล้วมันจะเป็นใคร
เดินไหวไหมเนี่ย
อยากจะขอโทษมึงในวันนั้นเลย
เดี๋ยวเดินไหวไหมเนี่ย
กูเดินไหว
เอาขึ้นมาดิ
มันทำร้ายกูกูไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงหรอก อีกพักหนึ่งกูก็ต้องไปแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา เออว่ะลุงจริงๆด้วย
แรงเท่าไหร่หรอก
แล้วลุงไปเอาเสื้อผ้าใครมาใส่น่ะ
ไม่รู้ไอ้หมอผีนี่มันทิ้งเอาไว้
อ๋อใส่เสื้อผ้าให้หมอผีมาเหรอ
ใช่
ถึงว่าได้ใส่เสื้อดำนั่น คุ้นๆ ขึ้นมาลุงขึ้นมาคุยกันก่อน
ไม่อยากให้มึงมาที่นี่
เออผมมาดูลูกของลุงนี่แหละผมไม่ได้มาเหลวไหลอะไรหรอก ลุงรีบมาเดี๋ยวคนอื่นเขาจะเห็นบ้านคนอยู่แค่ตรงนี้เอง เดี๋ยวเขาจะตกใจลุงเอา ให้ไว
มึงก็ใจเย็นนี่วะ
เออ
เหนื่อยเหมือนกัน
ผมก็ใจเย็นแต่ว่าเดี๋ยวมันมีคนมาเห็นลุงเดี๋ยวชิบหายอีก เดี๋ยวชาวบ้านก็ว่าผมเลี้ยงผีอีก ทีนี้ผมโดนแล้วใครจะรับผิดชอบอ่ะ ขึ้นมาลุง
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน ปูที่นอนให้ลุงแกก่อนนะครับตอนนี้เหมือนลุงแกจะมา มาลุงเดี๋ยวปูที่นอนให้ มาได้ไงเนี่ยผมก็ตกใจ ผมมาหาลูกลุงแล้วเนี่ยเอานอนยัง
ลูกกูมันไม่อยู่หรอก กูบอกมันไปแล้ว
ลูกลุงไปไหน
กูไม่รู้เหมือนกัน
ผมว่าแล้วไม่เจอหลายวันเลย
เหนื่อยมากเลย
เออนั่งพักก่อนลุง นั่งพักก่อน
เดี๋ยวอีกพักหนึ่งกูก็ต้องไปแล้วแหละ
แย่โอ้โห ไปไหน
หมอผีช่วยนั่นเมื่อไรมันจะสะกดเรียกกู กลับไปหามัน
อ้าว ใช่เหรอ
ไม่ใช่ตอนนี้มันหลับอยู่ไง
ยังมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
มีดิวะ แม่งกูไม่มาหา แม่งกูไม่มานี่หรอก รอละ
เออพักผ่อนนะ
ไม่ได้กลับมานอนบ้านแกฉันนานเหลือเกิน
อุ้ยจะหงายจะหงาย พักผ่อนลุงพักผ่อน ไหวไหมเนี่ย อุ้ยอาการโคม่าเลยนี่ว่ะ อ๋อนี่ลุงหนีมาเหรอ อ๋อถ้าตอนมันเรียกลุงไปลุงก็ต้องไปอย่างเงี้ย
ไม่ช้าไปหน่อยมันจะ กู
เฮ้ยจะช่วยอะไรลุงได้วะเนี่ย แล้วผมจะช่วยอะไรลุงได้เนี่ย ลุงไหวไหมเนี่ย ทุกคนดูอาการแก โคม่าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยยังไงวะเนี่ย ทำอะไรไม่ถูกเลย โอ้ย
มีใครปากไอ้บอกกูไม่สู้อะไรได้เลย
เมื่อวานผมไปอยู่ลุงผมไปปราบมันอยู่ปราบมันไม่ได้เลย ไม่รู้ว่ามันไปเอาวิชาอาคมบ้าบออะไรขนาดนั้น
มีใครจัดการมันได้หรอวะ
ผมไม่รู้ว่าใครจะปราบมันได้หรือเปล่านะ
กูเหนื่อยเหลือเกินกูไม่
แล้วลุงต้องเป็นทาสมันอย่างนี้ตลอดเลยอะ
ใช่ จนกว่าจะมีใครมาปราบมันได้ ถึงกูจะหลุดพ้น
อ๋อ คือถ้าตอนมันเรียกลุงไปลุงก็ต้องไป
เออดีวะ
ถ้าลุงไม่ไปลุงก็โดนอย่างเงี้ย
มันเอาคาถา ฟาดกูกับไม้
อ๋อลุง
ทรมานเหลือเกิน
อ๋อลุงโดนทำโดนตีใส่อย่างเงี้ยเลยเหรอ
เออสิ
โอ้โห
ปกติกูไม่เคยได้ด้านคอมาก่อนเลย
ลุงไหวไหมเนี่ย
ครั้งนี้นี่แหละ
อุ้ยเดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะมืดแล้วนะลุง
เออดีวะ เดี๋ยวมันก็ต้องตื่นแล้วอีกพักหนึ่งกูคงต้องไปแล้ว
อ๋อ วันนี้ลุงมานอนพักเหรอ
เออสิวะ กูกลับมาดูลูกกูเฉยๆหน่อย ก่อนไปยัง
อืม
เออ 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 นี่มัน เออ
ลุงเป็นไร
เออ มันตื่นแล้ว เออ
ลุงเป็นอะไร
เออ เออ เออช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
แล้วผมจะช่วยลุงยังไงเล่า โอ้ย
ช่วยกูด้วย
ผมจะช่วยอะไรลุงได้อ่ะ
มึงไปแล้ว กูจะคุยกับมึงต่อไม่ได้แล้วไอ้หนู
โอ้ย โอ้ยลุงเดี๋ยวผมรีบหาวิธีช่วยลุงนะ ลุงอดทนไว้ก่อนนะ
เออ เออ กูจะรอมึงเนี่ย
เดี๋ยว ลุงทำเป็นไม่รู้เรื่องเดี๋ยวลุงทำเป็นไม่รู้เรื่องไปก่อนเดี๋ยวผมหาวิธีช่วยลุงให้ได้เลย ผมสัญญา
เออ นาน เฮ้ย เออ
โห
เออ เออ เออ
โอ้โหทุกคน น่ากลัวจัด โอ้ยสงสารลุงเลย
โอ้เหลือเกิน ไอ้บ้ามันตื่นไหวจริงๆ
โอ้ย ลุงรีบกลับไปหามันก่อนไหม เดี๋ยวลุงโดนอีก ผมว่าลุงรีบกลับไปหามันก่อน ไปเร็วลุง ลุงรีบกลับไปหามันก่อน
มึงก็ต้องรีบกลับไปแล้ว มันคงรู้มึงอยู่นี่เดี๋ยวมันมาเอามึงแน่
ได้แต่ลุงไปก่อนเถอะตอนเนี้ย
เออกูรู้แล้วกูต้องไปแล้ว
ไปลุงอ่ะรีบไป เหมือนมันแบบทำร้ายลุงนะครับทุกคนโอ้ย ไปช่วยพยุงก่อน
แย่มาก มันชั่วต่อเรื่อยๆ
วิ่งมาก่อนทุกคนลุงเริ่มเดินไหวแล้ว แกจะวิ่งแบบ เหมือนแกโดนเรียกตัวไปนะครับ
มึงก็รู้แล้ว
โอ้โห ไอ้นั่นเดี๋ยวผมจะหาปราบมันให้ได้เลยนะ โอ้โหสงสารลุงอะ ลุงโดนอะทุกคน
ขากูไม่มีแรงเลย
ได้แล้วนะทุกคนตอนนี้ จนปัญญาเหมือนกันนะครับ ลุงโชคดีนะ เดี๋ยวผมรีบผมสัญญาผมจะรีบหาวิธีช่วยลุง ลุงรีบกลับไปหามันก่อน ผมจะรีบหาวิธีช่วยลุงให้ได้ ลุงไม่ต้องห่วง ลุงรีบไปหามันก่อน
หานี่ชวนอยู่ได้ เจ็บทรมานเหลือเกิน
มันน่าจะสวดมนต์นะครับเรียกลุงนะครับ แล้วก็เล่นงานลุงไปด้วยนะครับ โอ้ลมแรงมาก ลมแรงยัง แรงเลยนะครับ โอ้โหดู แทบอยู่เลย ไปทุกคน เดี๋ยวผมรีบไปส่งลุงก่อนนะครับทุกคน